สวัสดีค่ะ วันนี้มานะคะ พบกันที่เพจนะคะลดพุงลดปวดหลังกับโค้ชแจ๋นะคะ มาในหัวข้อว่าทำไมถึงแจ๋ถึงเลือกชาบูมากกว่าหมูกระทะค่ะนะคะ วันนี้ที่บ้านแจ๋มีทานชาบูค่ะ เพราะวันนี้เป็นวันเกิดของหลานชายคนเล็กนะคะ ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย2 อาทิตย์ที่แล้วสิหลานชายคนเล็กโทรมา แล้วก็ถามก็วันนี้ว่างไหมวันนี้ก็ระบุวันบอกว่าก็ถามว่าอยากให้แบบทำไมเหรออะไรเงี้ยเขาบอกว่าวันเกิดผมอะไรเงี้ยมากินกันที่บ้าน แต่ก็เลยมีแกก็เลยบอกโอเคโอเคก็รับปากใช่ไหมคะก็ในใจก็คิดอยู่อย่างนี้ค่ะว่ากินอีกแล้วเหรอ <laughs> กินอีกแล้วเหรอเพราะเราเพิ่งผ่านแบบว่าปีใหม่มาเองใช่ไหมแต่นี่แหละค่ะก็คือเหตุผลหนึ่งเลยนะคะที่จ๋าจะบอกสมาชิกเสมอเลยว่าบ้านเราอะมีทุกสุดสัปดาห์มีวันหยุดมีเทศกาลเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดสมมุติว่าเราเลือกอาหารไม่เป็นหรือว่าเราแบบว่าไม่ได้จัดการกับการจัดการตรงนี้นะคะเราจะลดน้ำหนักยากมากเพราะว่า ไม่ว่าจะเทศกาลอะไรเดี๋ยวเพื่อนกินเดี๋ยววันเกิดคนโน้นคนนี้ใช่ไหมแล้วที่ผ่านมาเราก็เพิ่งจะมี ปีใหม่แล้วก็เดี๋ยวอีกแล้วเดี๋ยวตรุษจีนอีกแล้วค่ะนะคะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้นะคะจะดีกว่าไหมถ้าเรามีวิธีการเลือกอาหารแล้วเราก็สามารถที่จะจัดการกับมันได้การลดน้ำหนักอะค่ะมันเหมือนวิ่งมาราธอนดังนั้นมันต้องมีความสุขไปด้วยค่ะนะคะโอเคก่อนที่แจ๋จะพูดไปเยอะกว่านี้ก็แจ๋ขอเช็คก่อนนะว่าเสียงมันเข้าหรือเปล่าสวัสดีคุณออมแอมนะคะ ขอเสียงถ้าเสียงชัดเจนนะคะช่วยบอกแจ๋นิดนึงค่ะว่าได้ยินไหมถ้าได้ยินกดหนึ่งเลยค่ะมานะคะได้ยินกดหนึ่งให้แจ๋หน่อยนะเดี๋ยวแจ๋ขอเปิดดูกันนะคะเดี๋ยววันนี้แจ๋จะมาบอกว่าถ้าเกิดวันนี้เราอยากจะฟิตหุ่นเนาะแต่ว่าเราต้องแบบเดี๋ยวคนโน้นชวนเดี๋ยวคนนี้ชวนอะไรอย่างเงี้ยเราจะเลือกอะไรดีแล้วพอไปถึงที่นั่นอ่ะเราจะเลือกอะไรยังไงนะคะมาเดี๋ยวมาดูก่อนเดี๋ยวแจ๋ดูก่อนนะเสียงได้ไหม เสียงได้ไหมคะ ชัดเจนไหมคะ ชัดเจนไหม โอเคก็น่าจะได้ยินละนะคะแจกวันนี้อาจจะไม่ได้มีแบบสถานที่ที่พร้อมนักนะคะวันนี้กลับบ้านก็เลยเดี๋ยวมาดูกันว่า สมมุติว่าเราต้องปาร์ตี้บ่อยหรือว่าเรารู้เลยว่าเรากำลังฟิตหุ่นอยู่แต่เราก็จะต้องไปสังสรรค์บ้างอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงแน่นอนที่สุดนะคะ แน่นอนที่สุดวันนั้นน่ะแจก็เลยโทรถาม คุณแม่ของหลานแจ๋ก็คือพี่สะใภ้แจ๋เลยค่ะว่าเอ้ยจะกินอะไรกันนะใช่ไหมคะจะกินอะไรกันนะเขาก็เลยบอกว่า กินอะไรดีอะไรเงี้ยแจ๋เลยบอกว่าไม่เอาหมูกระทะแล้วได้ไหมคือเด็กๆในบ้านเขายังวัยรุ่นใช่ไหมคะเขาก็จะแบบว่าส่วนใหญ่ก็จะหมูกระทะกันตลอดเลยคราวนี้เราก็รู้เลยนะเวลาเราเขาปิ้งเนี่ยมันก็ต้องหมักมันก็จะต้องมีรสชาติมีเค็มมีโน่นมีนี่ใช่ไหมคะและแถมเวลาไปปิ้งย่างเนี่ยยังจะมีเด็กๆก็จะใส่ทั้งเนยทั้งโน่นทั้งนี่น้ำมันอะไรของเขาไปในกระทะนะคือเราอ่ะไม่ได้ที่บ้านนะคะถ้าเด็กๆเราเป็น หลานชายมันวัยรุ่นหนากินเก่งกันทุกคนเลยเราจะไม่ได้สั่งมาเป็นชุดๆนะส่วนใหญ่ก็คือเราจะไปซื้อเองอันนั้นคือข้อดีของการที่เราได้เตรียมเนื้อสัตว์เองค่ะเราก็จะรู้ว่าเราอ่ะก็คงไม่ได้มันมากหรือถ้าเด็กๆเราก็จะแยกเอาไว้คือลองคิดดูนะเดี๋ยวนี้หมูกระทะหรือว่าพวกนี้มันจะมีเป็นชุดๆขายถูกไหมคะซึ่งแน่นอนมีราคาที่แตกต่างกันมีอะไรหลายอย่างที่มันแตกต่างกันมากเลยมันก็อยู่ที่ว่าเอ้ยถ้าเกิดคุณซื้อที่มันมีมันมากๆแน่นอนก็จะถูกมากกว่าพวกที่เป็นเนื้อแดงเนาะแต่คนถ้าเป็นวัยรุ่นหรืออะไรพวกนี้เขาก็อยากที่จะกินที่มันมันเยอะนั่นแหละเพราะมันอร่อยกว่าจำไว้เลยค่ะเนื้อสัตว์อะนะคะมันก็จะมาพร้อมไขมันสัตว์ใช่ไหมคะวันนั้นแจ๋ก็เลยบอกพี่สะใภ้ไปบอกว่างั้นครั้งนี้เราลองเป็นแบบว่าเป็นแบบชาบูบ้างไหมคือแจ๋คิดว่าพอมันเป็นต้มใช่ไหมอันที่หนึ่งเลยหมูเราก็ไม่ต้องหมักแล้วค่ะไม่ต้องหมักอะไรทั้งสิ้นเพราะถ้าหมักก็เท่ากับเราเพิ่งเพิ่มโซเดียมเข้าไปถูกไหมคะแจ๋ก็เลยบอกวันนี้เราแบบชาบูบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้มาเพราะอะไรเพราะพอที่เราไปนั่งร่วมโต๊ะกับเพื่อนหรือว่าคนในครอบครัวค่ะหรือว่าการจัดการตั้งแต่ก่อนที่จะมาถึงที่เราจะไปกินเนี่ยเราจะสามารถรู้ได้เลยว่าเอ้ย เราสามารถเลือกเนื้อสัตว์ที่ไขมันน้อยได้ถูกไหมคะนะเราสามารถเลือกเนื้อสัตว์ที่ไขมันน้อยได้เราก็จะบอกว่าสันในก็ได้นะคะอกไก่ก็ได้ถูกไหมคะหรือไข่เพิ่มก็ได้เนื้อปลาก็ได้เพราะอะไรมันก็เหมือนสุกี้อ่ะคือในที่นี้อาจจะไม่ได้มองว่าคุณจะต้องเป็นชาบูน้ำดำอย่างเดียวนะคะหรือว่าเป็นน้ำซุปอะไรแบบเหมือนเราไปกินสุกี้ก็ได้ที่สำคัญพอเราเป็นคนจัดเตรียมเองอะค่ะเราจะเตรียมได้ทุกอย่างเลยเรื่องแต่ผักและที่เราจะต้องการเตรียมเพิ่มก็ได้ดังนั้นแต่ถ้าวันนี้คุณกินแบบ หมูกระทะอะแต่จะรู้เลยว่าแน่นอนมันต้องหมักก่อนละไม่งั้นมันก็จะไม่อร่อยเวลาเราปิ้งออกมาใช่ไหมคือแจ๋อยากให้เราตั้งข้อสังเกตโดยเฉพาะถ้าเราไปกินข้างนอกไปกินตามร้านนะคะหลายๆคนจะบอกว่าไปถึงเนี่ยพอมันร้อนๆนะคุณจะไม่รู้หรอกนะว่ามันเค็มจัดขนาดไหนถ้าพอมันปิ้งย่างเนี่ยนะคะพอคุณลองดูก็ได้คุณลองแบบปิ้งให้มันร้อนๆเสร็จปั๊บตอนคุณกินเนี่ยคุณไม่ค่อยรู้สึกหรอกว่ามันรสจัดหรือว่ามีการปรุงรสมากแค่ไหนแต่ถ้าคุณปิ้งแล้วคุณทิ้งไว้ให้มันเย็นคุณลองดูกลับมากินอีกทีสิคุณจะรู้สึกเลยว่ามันเค็มมากดังนั้นจึงไม่แปลกที่แบบถ้าเรากินพวกที่มีโซเดียมสูงวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราก็จะมีปัญหาเลยหน้าตาก็จะบวมขึ้นมาเลยนะคะเพราะอะไรมันมีโซเดียมที่เกินนะคะและโดยเฉพาะค่ะถ้าเราอยู่บ้านเราก็จะเลือกดื่มน้ำที่เรา เรียกว่าง่ายค่ะดื่มน้ำให้ได้เยอะแล้วก็ ไม่ต้องเป็นน้ำที่มันมีส่วนผสมของน้ำหวานนะคะส่วนใหญ่ก็ที่บ้านก็จะชงชาค่ะนะคะพอเราได้กินชานะชานะคะทั้งคนญี่ปุ่นแล้วก็คนจีนก็รู้อยู่แล้วว่าชามันจะกินแก้เลี่ยนแล้วก็เรื่องของลดไขมันได้อยู่แล้วก็เราสามารถจะชงชาแล้วใส่น้ำแข็งฝามะนาวใส่ลงไปคือพอเราจัดการเองอะค่ะแล้วก็มีการปรุงแต่งน้อยมันก็สามารถอร่อยได้คราวนี้สิ่งที่เราต้องระวังคืออะไรแน่นอนค่ะพอเรากินเองที่บ้านใช่ไหมเลือกเนื้อคุณภาพอย่างดีเลยคือมันน้อยเนาะแล้วก็อร่อยนะแล้วก็เนื้อหมูก็ได้ก็เหลือก็จะเลือกเป็นสันใน ใช่ไหมคะเบคอนมีค่ะเด็กๆกินไปเราก็แยกออกมาใช่ไหมคะเราก็ไม่ต้องกินเบคอนก็ได้เสร็จปั๊บเราก็เพิ่มไข่ลงไปได้ถูกไหมคะก็ที่บ้านครั้งเนี้ยวันนี้ก็เป็นน้ำดำนะเราก็จุ่มไข่กินแล้วก็เท่ากับว่าเราก็ได้โปรตีนค่ะแล้วแจ๋ก็ไม่ได้มีข้าวเพิ่มเพราะว่าแจ๋รู้ว่านี่เป็นมื้อเย็นสิ่งที่จะเป็นคาร์โบไฮเดรตให้กับแจ๋ก็คือผักค่ะสวัสดีคุณนุชด้วยนะคะสวัสดีแม่ติ่งนะคะสวัสดีคุณออมแอมใครเข้ามาแล้วก็ทักกันได้นะคะเผื่อว่าเราจะเอาเทคนิคตรงนี้ไปลองเลือกทำอาหารเองหรือว่าปาร์ตี้เราลองเลือกเองได้ เสร็จปั๊บเดี๋ยวก็เลยมองว่าถ้าเราเลือกเป็นตัวชาบูซึ่งเราสามารถกำหนดตรงนี้เองได้เราเลือกได้ตั้งแต่เนื้อสัตว์เลือกได้ตั้งแต่ปริมาณของผักและสุดท้ายค่ะเราเลือกน้ำจิ้มได้อีกต่างหากนะคะเราก็เลือกที่จะจิ้มน้อยหน่อยก็ได้นะคะหรือว่าเลือกน้ำจิ้มในสูตรที่มันไม่เค็มจัดซึ่งเดี๋ยวนี้แต่ต้องบอกเลยว่ามันมีทางเลือกเยอะมากนะคะแม่แจ๋เรียกดังมากเลยค่ะ <laughs> นะคะตอนนี้อยู่บ้านคุณแม่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะสิ่งที่เราสามารถเลือกได้นะเวลาเราลดน้ำหนักเราคุมอาหารเราไม่ได้จำเป็นต้องอดอาหารนะคะสวัสดีค่ะพี่สุมาลีนะคะยินดีมากๆเลยนะคะคืนนี้ที่ว่าถ้ายิ่งมีแบบพี่สุมาลีที่บ้านที่ปลูกผักเองด้วยนะผักอร่อยๆนะแล้วเราแบบทำอย่างเงี้ยค่ะเรากินกับผักอร่อยมากๆเลยนะแล้วก็จะอิ่มด้วยในมื้อเย็นแล้วก็ที่สำคัญก็คือที่บ้านแจ๋ก็จะกินมื้อเย็นเร็วขึ้นมานิดนึงค่ะและเสร็จแล้วก็ออกไปชวนกันออกไปเดินก่อนที่เราจะเข้านอนเนี่ยค่ะแจ๋กินเสร็จมาแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เท่ากับว่าแจ๋มีเวลาให้มันย่อยก่อนที่แจ๋จะไปนอนดังนั้นค่ะจริงๆแล้วการลดน้ำหนักนะคะสนุกไปกับมันได้เรามีความสุขกับมันเราเลือกในสิ่งที่เหมาะสมกับวัตถุประสงค์แล้วก็เป้าหมายของรูปร่างแล้วก็กิจกรรมของเราได้นะคะ หลายๆครั้งแจ๋เจอว่าคนที่ตั้งใจจะลดน้ำหนักล้มเลิกไปก่อนนะคะมันไม่ได้ล้มเหลวนะคะล้มเลิกไปก่อนเพราะเครียดกับโปรแกรมลดน้ำหนักของตัวเองหรืออาจจะยังไม่มีความเข้าใจนะคะแจ๋อยากเป็นกำลังใจให้ว่าถ้าวันนี้ค่ะเส้นทางของการที่คุณจะฟิตหุ่นสวยสุขภาพดีนะคะจริงๆมันไม่มีทางลัดอื่นมันตรงไปตรงมามากๆวันนี้แจ๋เพิ่งคุยกับสมาชิกท่านหนึ่ง คือ โปรแกรมลดน้ำหนักมันไม่มีอะไรอ่ะมันชัดเจนนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็คือคุณต้องกินน้อยกว่าที่คุณใช้ถูกไหมคะคือถ้าคุณกินมากกว่าที่คุณใช้คุณจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยโปรแกรมลดน้ำหนักของทุกไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นสถาบันไหนเพราะร่างกายอะค่ะมันกินเข้าแล้วก็เอาออกแค่นั้นเองถูกไหมคะถ้าคุณกินเกินมันก็คือเกินแต่วันนี้ค่ะสิ่งที่สำคัญไปมากกว่าก็คือคุณได้ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วหรือยังเพราะแน่นอนที่สุดค่ะถ้าวันนี้คุณยังไม่ได้ตัดสินใจ นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณคือไม่ว่าโปรแกรมจะเป็นลักษณะไหนคุณก็จะไม่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงแต่ที่สำคัญก็คือถ้ามันไม่เปลี่ยนแปลงมันก็จะไม่มีอะไรที่เปลี่ยนไปถูกไหมคะ ดังนั้นนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าวันนี้ค่ะคุณอยากเปลี่ยนสิ่งแรกไม่ใช่ว่าคุณทำว่าคุณพร้อมหรือไม่พร้อมสิ่งแรกคือคุณต้องตัดสินใจก่อนว่าเราอยากเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า นะคะถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงอะค่ะทุกๆอย่างค่ะเราจะดึงดูดเข้ามาแล้วเราจะรู้จักที่จะจัดการเราจะมองว่าอะไรคือสิ่งที่เราอยากทำนะคะหรืออะไรเป็นสิ่งที่ควรทำเพราะแน่นอนที่สุดค่ะการที่เรามีรูปร่างที่น้ำหนักตัวเกินหรือว่าสุขภาพไม่แข็งแรงมันเกิดขึ้นจาก กิจกรรมบางอย่างที่เราทำมาใช่ไหมคะกินมากกินไม่ได้เลือกหรือว่าตามใจปากหรือว่าเครียดหรือว่านอนน้อยหรือสุขภาพไม่แข็งแรงคือถ้ามันเป็นอย่างนั้นมันก็จะทำให้คุณมีรูปร่างลักษณะแล้วก็ต่างๆที่คุณไม่พอใจดังนั้นค่ะนะคะแจ๋ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าการลดน้ำหนักเนี่ยใช้เวลาถ้าเราลดน้ำหนักแบบถูกวิธีดังนั้นมันต้องลดไปแล้วมีความสุขไปด้วยนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะคือตัวคุณว่าตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงหรือยังนะคะตัดสินใจที่จะลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองแล้วหรือยังคุณไม่ได้จำเป็นต้องพร้อมในวันแรกนะคะและที่สำคัญที่สุดแจ๋เชื่อมั่นมากๆเลยค่ะว่าไม่มีคำว่ารอให้พร้อมก่อนเพราะมันไม่มีจริงอะค่ะคือถ้ารอให้พร้อมก่อนก็คือไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยเพราะคำว่าพร้อมมันอยู่ตรงไหนอะมันไม่มีนะคะมีอย่างเดียวค่ะคือคุณตัดสินใจแล้วคุณค่อยๆปรับไปให้เหมาะกับชีวิตให้เหมาะกับครอบครัวให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ให้เหมาะกับวัตถุประสงค์ของคุณค่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่วันนี้ตัดสินใจลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะสำหรับแจ๋ในเพจของแจ๋นะคะหวังแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่อยาก ฟิตหุ่นสวยสุขภาพดีนะคะโดยที่คุณอาจจะออกกำลังกายไม่ได้อย่างหนักเหมือนกับแจ๋ในวันแรกแจ๋ก็ออกกำลังกายไม่ได้แจ๋เปลี่ยนแปลงเพราะว่าแจ๋อยากเปลี่ยนแปลงไม่มีความพร้อมในวันแรกเลยค่ะคำว่าไม่มีความพร้อมคืออะไรหมอสั่งลดน้ำหนักแต่ออกกำลังกายไม่ได้เพราะแจ๋ปวดหลังมากแจ๋ต้องทำกายภาพ ถ้าแจ๋ต้องรอให้แจ๋หายปวดหลังก่อนแล้วค่อยมาลดน้ำหนักจริงๆมันคงไม่เกิดขึ้นค่ะเพราะว่าคุณหมอบอกว่าถ้าเกิดไม่ลดน้ำหนักมันเป็นภาระกับหลังคือดังนั้นนะคะมันต้องทำไปพร้อมๆกันเวลาที่คุณไม่พร้อมนี่แหละแต่เพียงแต่ว่าอะไรที่คุณทำได้คุณทำก่อนอะไรที่คุณยังทำไม่ได้คุณค่อยๆปรับสวัสดีค่ะพี่อิงออนนะคะยินดีมากๆนะคะวันนี้นะคะแจ๋ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงอย่ารอให้พร้อมนะคะเพราะวันนั้นมันไม่มีจริงอ่ะมันก็แค่ต้องทำแล้วปรับไปเรื่อยๆค่ะไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัว เวลาที่เรากำลังเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างนะคะ ต้องบอกเลยค่ะ มันไม่สะดวกสบายหรอก เพราะว่ามันเขาเรียกอะไร มันก็ต้องขัดใจเนาะ เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่คุณคุ้นเคย แต่ถ้าวันนี้คุณตัดสินใจที่จะเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว คุณก็แค่บอก จัดการกับมันว่าอันนี้ทำได้ อันนี้ยังทำไม่ได้ เฮ้ย อันนี้ยังไม่รู้ เราก็หาความรู้เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นในกลุ่มที่จะจัดกิจกรรมอะค่ะ อันที่1ค่ะ เราจะให้คุณว่าจากไม่รู้เป็นรู้ก่อน อันที่2ค่ะ พอเริ่มรู้แล้วลองทำดู ถ้าลองทำมาดูแล้วอันไหนทำไม่ได้เราคุยกัน อันไหนทำได้เราทำต่อ แล้วเราค่อยพัฒนากันต่อไป อย่ารอให้พร้อมนะคะ เพราะคำนั้นไม่มีอยู่จริง ถ้าคุณพร้อมแล้วเนี่ย คือแปลว่ามันเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว คือคุณอาจจะมีหุ่นที่สวยงามแล้ว ใช่ไหมคะ ถ้ารอให้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรในชีวิตเลยนะคะ ฝากตรงนี้ไว้ แล้วก็ค่ำคืนนี้แจ๋กินชาบูอร่อยมากเลยค่ะนะคะ ก็มีความสุขนะคะ กับการเลือกอาหาร แล้วก็ใช้ชีวิตค่ะนะคะ ไม่มีสิ่งใดที่เราจะรู้สึกว่าเราจะต้องไปอดอดอยากอยากค่ะ เพียงแต่ว่าเราแค่ต้องปรับและรู้ว่าเรากินได้แค่ไหน แต่ถ้าวันไหนเราอยากจะหลุดเราอยากจะเกินเราก็แค่ลุกขึ้นมารับผิดชอบมันนะคะ คืนนี้สวัสดีค่ะพี่ยุ้ยนะคะ ยินดีมากๆนะคะ ขอบคุณพี่อิงออน แจ๋มั่นใจเลยว่าพี่อิงออนก็เป็นคนนึงเลยนะคะ ที่ได้ปรับมากเลย อันนี้แจ๋ชื่นชมเลยนะคะ ว่าพี่อิงออนเป็นท่านหนึ่งเลยที่เป็นสมาชิกของแจ๋ อันนี้แบบชื่นชมออกอากาศจริงๆ เพราะว่าพี่อิงออนไม่ได้พร้อมเลยในวันแรก ไม่พร้อมอะไรร่างกายไม่พร้อมเหมือนแจ๋เลย ก็คือมีปัญหาปวดหลังเหมือนกัน ออฟฟิศซินโดรมอยู่บ้าน ออกกำลังกายก็ไม่ได้ คือจะไปทำงานยังลำบากเลย เพราะฉะนั้นถ้าพี่อิงออนต้องรอให้ตัวเองพร้อมก่อน ก็อาจจะไม่มีวันที่วันเนี้ยที่พี่แบบว่าแข็งแรง แล้วก็ลุกขึ้นมาทำงานได้ แล้วก็สนุกสนานกับการออกกำลังกาย หรือแม้กระทั่งพี่ยุ้ยนะคะ ที่วันนี้เข้ามาด้วยก็ขอบคุณมาก พี่ยุ้ยก็เป็นผู้บริหารท่านหนึ่งที่งานยุ่งมากๆ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะแบบได้มีโอกาสออกกำลังกาย เพราะงานแค่หมดวันก็หมดแรงแล้วที่พี่ยุ้ยเคยบอกแจเนาะ เพราะนั้นค่ะนะคะ เรา อย่ารอให้พร้อมค่ะ มันไม่มีวันนั้นจริงๆนะคะ เราพร้อมไปด้วยกัน อันไหนไม่พร้อมก็ไม่ต้องรู้สึกแย่นะคะ อันไหนยังทำไม่ได้แจ๋ก็จะบอกว่าจะต้องแก้ยังไงนะคะ โอเค สำหรับคืนนี้ถ้าคิดว่าไลฟ์นี้เป็นประโยชน์นะคะ ว่าแจ๋มั่นใจว่าหมูกระทะกับชาบูมีให้เลือกเสมอนะคะ ก็อยากที่จะแบบว่าช่วยกันก็คือแบ่งกดปุ่มแชร์ออกไปนะคะ ง่ายๆนะคะ ช่วยกันก็คือแค่ขยับนิ้วไปกดปุ่มแชร์นะคะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ